Hello guys เหมือนไหม <laughs> สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ ก็เห็นฝรั่งเขาพูดอย่างนี้ไง หาปะ <laughs> วันนี้มาทำ B นะ ต่อไปเลย สีเขียวละกันนะคะ เหมือนเดิม ใช้เข็มเหมือนเดิมนะคะ สามสี่เหมือนเดิม ง่ายดี เออ แล้วมีอะไรจะบอก คือถ้าสมมุติว่าเราใช้ ยางอะที่มันลื่นๆหน่อยก็คืออันนี้เงาเห็นปะ อันนี้เป็นยางเงาทั้งสองอันเลยนะ มันจะทำง่ายเฮ้อะอืม อันนี้เป็นซิลิโคน ซิลิโคนยังทำยากเลย แล้วอันเนี้ยเป็นยางธรรมดา เวลาเราจับอะถ้ามันมันมันลื่นๆหน่อยอะอันเนี้ยจะทำง่าย แล้วพาก็จะมีรุ่นหนึ่งที่มันเป็นยางเหมือนยางเลยอะมันไม่ลื่นอะมันไม่ไปอะเออทำยากนะ จริงๆ ต้องลองยืดๆดูก่อนนะ เหมือนกับว่าเวลามันสไลด์อย่างเงี้ย มันลื่นดีอะเออ ก็ทำง่าย อันนั้นลื่นอะสีฟ้าพาทำไม่ได้เลยอะอืม เนี่ย ต้อง ต้องเปลี่ยนมาเป็นยางเงาเงาวิงวิงอย่างเงี้ยถึงจะได้นะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยฐานก่อนนะ
เราทำนะ
ฐาน B ตรงเนี้ย ก็คือเป็นหนึ่งอัน ใช้อันนี้พันสามรอบค่ะ แล้วก็เอาสองเส้นนะคะ เข้าไปในสามอันนี้ค่ะ เข้ามาแค่อันเดียวนะ อันเนี้ย เข้ามาแค่อันเดียวอย่างนี้ แล้วเราก็ทำต่อขึ้นไปอีกเก้าอันค่ะหนึ่งนะคะ อืม เนี่ย เนี่ย เห็นปะ เราต้องดูว่ามัน มันมาจากตรงไหน กล้องไม่ซูม เนี่ย เข้ามาตรงนี้ อย่างนี้ ให้มันเป็นรูปทรงนี้นะ ถ้ามันบิดมันไม่ได้นะ เราต้องบิดตาม ตามเส้นยาง เราต้องดูก่อนว่า เออ เส้นยางเราประมาณไหนเห็นไหมซิลิโคนก็ไม่ลื่น สอง ยังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ ยางวิงวิงลื่นกว่า สาม สี่ สองเส้นหมดเลยนะ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้วนะ แปด เก้า ก็คือว่าจริงๆแล้วมันมีทั้งหมดสิบอันนะไม่นับไม่นับหัวนี้นะก็มีทั้งหมดสิบ ลองนับดูครบสิบกันเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอเราได้สิบแล้วใช่ปะเราก็จะเอาเข็มเนี่ย ไปทิ่มอันที่สอง รูที่สองก็คือรูนี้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 อ่าฮะแต่ตอนเราทิ่มเนี่ยอ่าเราวาดมาก่อน วาดอย่างนี้ อันนี้คือทางเดียวกับเขาเห็นปะเนี่ยทางเหมือนทางร่องน้ำเงี้ยให้เราไป เสียบรูที่สองข้างหลัง ข้างหลังเขาอย่างนี้ อย่างนี้เห็นปะเพราะมันจะได้เป็นเหมือนกับว่า slope ขึ้นมาเหมือนเป็นตัว B อะตรง slope เขาอะอย่างเงี้ย อ่าเราไปเสียบด้านหลังนะ อีกรอบปะอ่ะ ตรงนี้ยาวๆมาใช่ไหมโค้งปั๊บ อย่างนี้ปั๊บนับหนึ่งสองพอได้ที่สองปุ๊บหันไปเสียบด้านหลัง โอเค อ่าพอเราเสียบด้านหลังเสร็จปุ๊บให้เราทำสองเส้นขึ้นไปอย่างเงี้ย อีกนะอย่างนี้ ใส่เข้าไปอีก อย่างนี้ อ่า อันนี้คือฐานที่หนึ่งนะ ทำอีกสองอันทำทั้งหมดสามตรงข้างๆเนี่ย หนึ่งแล้วนะ สอง สาม อ่ะพอเราได้สามแล้วก็คือหมดอ่าตรงนี้ B แล้วนะก็ให้เราอะ มัดรวมกันเก็บรวมกันก็คือใช้สองเส้น เอาให้มันติดกันชิดกัน ใส่เข้ามาทั้งสองอันเลยแบบนี้ ค่อยๆเข้ามาใกล้ๆกันก่อนนะ อ่าแบบนี้ พอเราใส่ได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ปะให้เราทำขึ้นไปอีกสาม หนึ่ง อ่า สอง ตรงนี้มันสอง มันสามหรือมันสี่ สี่ถูกแล้วอีกอันหนึ่ง เห็นไหมบางทีมันก็ยังงงๆนะ ถูกแล้วทำขึ้นไปทั้งหมดอีกสามเท่ากับมันมีทั้งหมดสี่ แล้วนั้นเราจะนับฐานตรงนี้เป็นหนึ่ง พอเราทำหนึ่งเราก็งงไงต้องทำขึ้นไปอีกสามโอเคพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะโค้งเขาละเราจะสอดเข้าไปที่อันที่หนึ่งรูนี้ ขวามือพานะนี่รูนี้ อ่ะฮะ แล้วการสอดเนี่ยให้ อันเนี้ยคือหน้า B ก็คือตรงนี้เนาะ เอานี้ดีกว่ามองไม่ชัดเนี่ยคืออันนี้เนาะแล้วเราก็จะสอดเข้าไปด้านหลัง ของรูนี้นะคะ ด้านขวามือพาสอดเข้าไปแบบนี้ โอ้โหถ้าจะงง ท่านแดน งงจุงอ่ะเสร็จแล้ว ให้เราใส่เข้าไป อันนี้ใส่เข้าไปก่อน เดี๋ยวจะได้รู้ว่างงแค่ไหน อือฮึใส่เข้าไป หนึ่ง ใส่เข้าไปหนึ่งแล้วนะ ใส่อีกห้า ให้เป็นหก อีกห้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกอันสุดท้าย ห้า ตอนนี้แหละตอนสำคัญละ พังผางต้องปล่อยมันเพราะมันบิดเห็นปะมันไม่เป็นตัว B ปล่อยมันไปเลยนะก็คือเอาออกจากเข็มเลย ทั้งหมด ทั้งหมด ก็อย่างนี้แล้วเรากลับหน้า B มา เล่นกีตาร์เป็นว่า กลับหน้า B ให้มันเป็นแบบอ่ารูปแบบเดียวกัน แบบนี้ มันก็เป็นรูปแบบเดียวกันสิ แบบนี้อือฮึแล้วให้เราสอด โดยการสอดข้างนี้ก่อนนะก็คือเรารู้สึกว่ามันจะเป็นโค้งอย่างนี้ได้อะเอาเลยด้านนี้ก็ได้มา สอดเข้าไปแบบนี้ อ่าฮะ แล้วก็มาเอาฝั่งนี้ เข้าไปด้วยกันอีกเหมือนเดิมสองเส้นสิ แบบนี้ อือฮึ แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะทำไอ้คีบข้างบนหัวมัน ฮะเขาเรียกคีบหรือเปล่า อ่ะ อีกอัน หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ อ่า แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป อือฮะ ออกมา เหลือ นี่ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ปะ เสร็จแล้วนะ เราก็เก็บเลย ใช้เส้นเดียวค่ะ เก็บทั้งหมด เข้าไปใกล้ๆ อือฮึ เหมือนจะง่ายเลยอ่ะ มันจะงงตอนไอ้พันข้างหลังเนี่ยแหละนะ อืม พาก็ทำหลายรอบก็ทำผิดไปบ้างก็มี อันนี้ใส่ใส่อย่างนี้เลย เราก็เก็บโดยการมัด มุด อันนี้เกี่ยวมาแล้วก็มุดใต้นี้อย่างเงี้ย เออ อืม มัด อย่างนี้ มันก็ไม่ค่อยจะเป็นบีเห็นป้า เราก็ต้องจับจับหน่อย เพราะมันเป็นยางมันดึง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  เฉียว ฉีแล้วน่ารักอะนะ ถ้าแบบว่า มีคนชื่อบีอะไรอย่างงี้ เขาก็จะรู้สึกดีไง แต่เราไม่ได้ชื่อบีอะเราเป็นพีอะ <laughs> อ่ะ อันนี้ อันนี้ โอ้ยน่ารักอะ แน่นอนอะแน่นอนจริง อ่ะฮะ มันทำง่ายๆนะเนี่ย โอเค ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหน อ่า ดูอีกรอบหนึ่ง <laughs> เพื่อเราจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น โอเค ต่อไป C นะ C มันน่าจะง่ายนะ เพราะว่า ต่อไป C แล้วกันเนาะ โอเค non stop โอเค ไปแล้วค่ะ B <laughs> บ๊ายบาย